กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ที่เปิดมาก็สองร้อยเพชรหาแลกฟานต้าเลย เปิดมาสองร้อยเพชรหาแลกฟานต้าเลยทุกคน สองร้อยเพชรหาแลก สองร้อยขวา เปิดสามคนนี้ครับคือความหวังของเรา ชีวิต ระวังอย่างเดียวเลย โอ้ให้ขนาดนี้ ไม่มีใครเทผมไปเลย คลิปนี้สั้นหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้อัดนานช่วงนี้ เราก็มีพักบ้าง เราค่อนข้างที่จะ เหนื่อยกับการลงเกม ถ้าใครอยากได้สองตัวนี้ใครที่จะได้มูวี่ คิวบิ ใครไม่อยากทำเควสคลาสสิก คาเมล่าแมน หรือใครอยากได้ตัวนี้ก็พิมพ์ชื่อตัวเองลงมาแล้วกดติดตาม กดติดตามมันฟรีนะทุกคน เหมือนวันนี้จะไม่มีอะไรเลย เราลองในเซิร์ฟดู กว่านะทุกคน มีเซิร์ฟเต็ม เซิร์ฟเต็มอีกแล้ว เฮ้ยไม่เต็ม เราก็คือซื้อไม่เต็มนะทุกคน วางตอนนี้เลย มีสัก พันหนึ่งร้อยเจมก็ดี เราไม่มีเงินจะเติมแล้วนะทุกคน เว้ยเว้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยแฮะทุกคน โอ้เซิร์ฟนี้แพง มากๆอุ้ยสองร้อยสิบห้า สี่ร้อยเก้าสิบนี่ ร้อยเก้าสิบเองเหรอ เราซื้อไปแจกท่านผู้ชม เราไม่มีเพชร ตอนนี้เรากัดเพชร มากๆ บางทีเราอาจจะแจกอารามของแมน พิมพ์ชื่อตัวเองบางทีอาจจะได้ตัวก็ได้ เราจะซื้อ Legendary ไปแจกทุกคนนะ ใครไม่อยากได้ไหนก็ ถ้าจะแจก Legendary นะทุกคน Legendary ที่เราจะแจกก็จะมี เอออารามคอกแมนสองตัว เมลวิ่ง แล้วก็คิวปิด ก็พวก Legendary หมดเลย แล้วก็คลาสสิก ใช่ สิ่งที่เราจะแจก เทรดเอโต ยู ที ซี โอ้ย ไม่มี <laughs> ไม่น่าเลย รหัสสุกัสบูม เราคงต้องไปฟาร์มเพชรแล้ว โอเค ก็อาจจะถึงเวลาอันสมควร เพราะฉะนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ชื่อตัวเองด้วยล่ะ ถ้าอยากได้สามตัวนี้ บายบาย ไปกันเลย